สบัสดีพี่น้องเศว้าเล่านะบัวาสิยูฟังไทยหรือวิออยูต่างประเทศเมื่อนี้ก็เป็นมือว่างๆเนาะช่วงนี้กับบุคอยมีงาน้องเพลงกันเลยออกมาเบิงสวนมัน่นพี่น้องมั่นกับปูกปีหลกมาเบิงน้ากันเด้วาสิงการสําได้ปีนี้เนี่ยอยาก,กับมัน่นมีงานซับกันเลยพว่าโซนนี้จ้างคนซับอย่างัางหมดแล้วต้องได้จ้างสองซาบหอกนะ เนียตเกิดยาวาเนี่ยอันนี้นงวงหมดนี่ีแล่นี่ก็เรีว่างยเนาะไอตัเนาะเดี๋ยวเหนไปเบิ่งส่วน ักับหนี่ขึ้นซ้ํากันแล้วซําได้เด้อจากคนเสียก็มีแต่ดึงออกนี่งอมันมันก็เียมันบ่ค่อยได้ออกมาจะปกแล้วดนมาทนึง นี่ก็น,นี่หอ่อซองเทื่อนนี่เดือนหนึ่งเดี๋ยวออกมาเบิ่งสวนมันน้องเอ้ยหนาก็มันขึ้นสูงซ้ำกันว่า่วนนี้ก็จะดูฝน,นเลยเนาะหนาก็เลยขึ้นลายนี่แต่เนี่ยอยากเข็ด<ะ>หน้าก็อยากเข็ดสวนมันก็นอยากเข็ดเลยบุคคลมีเวลาเล่นพูดเล่นพี่ ดึองออกแบบนี้ค่ะถ้าเอาหนาได้เนี่ยมันก็สิงามคือว่าปีเละกคือว่าโอเคอยู่ได้นี่เห็นมันขึ้นสนนมิ่นแหละไปปลูกไหม่พราะมันเดือนหนึ่งเลยเนะาะมันเดือนหนึ่งเดือน,นหนึ่งเดือนไปไปผาเนี่ยปลูกวงังสวงฝนตกกทือว่าง,งาม ว่สมควรบ่ว erm ่าเป็นดินปีนแหลเนแต่ก็นาดินในเกะบริไทก็เลยมให้มันง่ามว่บริไทหลอกคุดเป็นคุ้ยเอาแบบนี้แนี้ด่างค้นคุดแบบนี้ั่วส้นนี่หยาบโบาณหยาบมสเกิดแต่ฟังเดียวทางนี้ถือว่าโอเคหยาก็ไม่เต น้อยเดียวสนีเลยจางข้นซัดคนขนาดนะมึงเดียวก็คือสิแล้วเพราะว่าโซนไลน์มันก็เกิดเป็นหุ่นแบบนี้เป็นหุ่นแบบนี้แบบนี้โซนนี้เลยตายไลน์เนี่ยมันทันตายตัวป,ปุ๊บสองเด็กแดดเนี่ย,ยมันเกิดหักเลยเสียไปแล้วหลายกิโลอยู่มัน วางลายยีรีซูเปอร์อิโพรเราไปยังไงลำมันมาปุ๋ยหดติดเลย ไทายยี่ปอว่าวันใหญ่สวนว่ะบางวันก็ไปเบิงสวนมันเนี่ยดุกเลยดุกเลิศไปสันมันมันตายมันแล้วยี่เด้ออยางแดดมักแตงเมื่ปลูกสว่างได้มักแตงหม่องปลูกสว่างมันมันตายอยู่ที่บ่อดินมันว่างว่างนี้ง่ามมันเพราะดินมันดำเนี่ยแต่มาสวนน่ะมันเป็น งามเั่ดีใจเลยพี่น้องเอ้ยสวนหลยสวนก็มีแต่พอมาก่อยก็บบกค่อยเลยมากาะว่า่วงนะก็ออกงานมีแต่จะคนงานลน่ะซอยเพลินมีนต่พอกับเมย์ส่วนหลยมาค่อยกับโดนโดนเมื่อเช่นึงเมาเจาะเบิ่งดอกสสวนหลยก็มีแต่พอกับ,มมกบมเ,เมบเเยมม์เหตบีบหลักๆก็ได้ลูกกับไปหาเงนิน แต่ไม่เจาะคนซอยแห้งเพลินมกเตงกระปุกเสยุวางเนี่ยปุกใส,ส่์พ่นใส่ยังไม่เออนี่ยว้พนนี่โมงามมันบกขึ้นเลยวางพ่นก็ถือว่าโมง,งามกระส่วนหน่อยเนาะก็ร้ายกะก็ถือว่าโอเคเพราะว่าเดือนเดือนไปปลายมันเที่ยงแอวแหละโอเคสำเรี้ก็ถือว่า เพราะว่ามันนี่ปลูกธรรมชาติบ the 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 ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ยังปลูกเสนาดินธรรมชาติเลยบ่ทางทางอะไรก็คุดเอามีแต่เอาหยามันได้เมนแต่เขาเอาหยาได้คือว่าโอเคเลยเขาก็เอาหยาเริ่มต้นเอาหยาไปต้นแรกนี่เลยสวงแรกนี่สวงหนึ่งสวงสองนี่สวงฟนตกนี่ถ้ามันขืนเพียงนี้แล้วก็ตามที่เปิลก็เห็นเนาะเป็นเพียงข้ออะไรกับสิบป้านะนะ เอาซีโบดี้เสียเนี่ยอางนีกแล้วเอาก็สิเอาไปสวโซนแรกนี่แหละโซนที่หนี้นะห่างเพราะว่ามันตายหลายบโบดี้มีลำมันกับม็อบโบดีจาคเด้อพี่น้องเด้อแต่แล้มาปลูกซ่อนสีตายลายอเลยนี่บโบดี้ม็อเบิร์ดนนี่จะพอม็อเบิร์นวิ่งนี่จะเล่าว่า ร่ำมันบุพเพอีกแล้วสัรอ้อมบุพเพลยก็ตายนี่โซน,น,น,นานนเนาะโบติดเสียหายเติบนึงอยู่เลยเน,นี่ยโซนถนนยะงงันดิดหรือว่าเขาเจาะคุดคุดคุดคุ้ยคุดคุด้มมันห่างบอกเพราะว่าบุบบห่างเน,นาะ พี่นานแต่ที่เอาออกขางี่ออกเพราะปีนี้มีเต้าหกไหลทด้นี่พี่นาเนี่อ,ออกโซนนี่เพราะว่าดินดินทั้งหมือมันมีสามเฮกตาร์เด้แต่ว่าอเอาเห็ดสวนมันนี่หกไหลแล้วก็ทั้งหนัดโซนนั้นเป็นให้หนะยังซองฝา,ขากขางี่ก็ดินปลาวางนี่ก็ปลาวางต้นแหลมนันเป็นปลาแบบนี้เลยพี่น้องพอดีขยจะคนถางปลูกมัน ก็ได้เป็นธุรกิจเสริมในครอบครัวนะเนาะพ็ได้มีเวียยเห็ดส่งแล้วเขาส่วงน้ำเล็กดมั่นคล้ายพี่น้องอี่แรกที่ปูกมีแหละตายร้ายตรวนี้หางลายรวมมันเป็นน้ำบินบบซูมบ่ส่วนทางนี้ สวนทั้งนั้นน้ำมันใตุ้วงทางกลางเป็นน้ำหัวมันน้ำแนยคนใดที่ปลูกมันทุกปีกับมันแนะนำขอขอคิดดีๆในเดือพี่ออน้องเด้อคอยในปลูกมันปีแรกปีนี้นะกับโบหูปันไดวันไอเป็บ,บได้แบบได้เนยแต่ว่ามันกอนสิปูกับสื่อ ซื้อน้ำยามาเซรอยู่ปฏิวัติกันยุคมันห่ามันเป็นน้ำมันแดดร็ดว่ามันจางเล็กน้อยเขาปลูกแล้วเขาซับลุมบกคุ้งดินเห็นว่าเขาจะฟังตื่นนะนะเห็นฟังตื่นมันก็มีลายสวนเนาะบางเธอมันก็ลำมันมันโกนมันสิโกนแบบนี้มันก็สิีโป้งฮะมันก็สิบปติ าบอนี่ให้งามหยาได้งามบอแมนมันางามหยาพี่นอ้องหยาส,ส่วนนี่ก็ใหญ่เส้พอตัวที่เตอเด้เอมาเสียเห็นแล้วส่วนหม,ม,มูเรามาเสียเราข่อยจีตมไก่กินพี่นอ้องมาเด้อมาซอยข่อยนี่เด้อผู้ได้วางก็ได้มาเสียหยามันซอยซ้าดมด่วนหน่อยในยพี่นอ้องนี่ต้นศาสในเพลงก็อยากห้องมันก็นอยากปลูกหน้าก็อยากเข็ดงัวก็อยากเลี้ยงมีแต่หน้าอยากเข็ดคนผู้เดียวนี่ เบื้อสูงทุกอย่างพี่น้องเอ้ยปานีกัน่ยมือกีฬาอีเลือบ่อยากร้อดชีวิตประจำวันโซนนี่หละมันนักน้าอีเลื่ดะไรางวมือบางวางอีเลืก็สิได้มานซับเหงาอะไรพี่น้องเอ้ยมันไหลมันไหลเป็นบางบอนแล้วมันก็บ่กอีทั่วสวนบ่ว่า มันได้ดินมาหยามันมาขึ้นนย่านะมันก็จะขึ้นเดินนี่หละเป็นหยาวานมันก็เป็นที่หยาอีย่างนี้หยาอันนี้กัผู้กได้ดูกับพวกได้มันกับผู้ได้จะเอาติดเกี่ยวเมื้งูอ่ะก็มาเกี่ยวเด้อหยาเนี่ยบัวดิแพงดอกพี่เนาะมาเอาโรต์บัวดิแพงมาได้ดอกเนาะมาเอาซอยเนี่ยสวนข่วัญก็คือเป็นหยาวานมันจะดึงง่ายเนาะบัวดิหยาอันนี้ วันอาทิตย์จะดีมากเลยทำงานอ่ะ ก็ดึงออกแต่เนี่เงามันนี่ก็โอเคแล้วเพราะว่ามันเป็นสิบปีก็ก็ดึงง่ายงอดง่ายโซนี่ยันบรท่านเลยเสียหอดนะบรท่านเลยซับหอดตัวหนาไมันช่ยังลายแม่โมเล่อเด็อพ่อกับแม่ก็ได้หน้าก็นเลยเพชร ม่ไมีงานกับสดงานกับเสด็จมาอยู่ที่สวนมันนี่แหละเดีมาอยู่นี่แหละเดี๋ยวลงน้ำหัวน้ำสวนเลยพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนอกบ้านหน้าเฮากับเบ็นี้แหละเห็ดหน้าเห็ดหน้าเห็ดหัวเห็ดสวนอ้าวฝากพี่ฝากน้องเพิ่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาแน่เลยฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสอง ยูทูบดมดวนหน่อยพรอสวรรค์นในเด้อพี่น้องเด้อแอ้ก็เริ่มเปิดซองไม่บอกก็บพ่ค่อยเก่งไม่ได้หรอ <laughs> <laughs> กฝากติดตามในเด้อพี่น้องเด้อเพ่งกะห้องมันกะปลูกหน้ากะเฮ็ดง่วงกะเลีย้ยงสู่ชีวิตกักคนหนีนะสูส่ชีวิตหางเงินเลี้ยงลูกหางเงินซื้อนุม่มไอที่อุตเตอร์ได้หน่บ๊ายบายพี่น้องฝากติดตามในเด้อ